สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ชาโคแมวกึม วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูการผสมพันธุ์ของตัวตุ่นกันนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ นี่ครับพี่ๆมาดูเลย นี่คือ เจ้านำโชค พ่อพันธุ์ตัวตุ่นของเรา เป็นไงครับ หน้าตาหล่อได้ไหมครับ นี่ของแท้นะครับ นี่มาดูกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ น้องนำโชคของเรากำลังกระดึบกระดึบกระดึบแม่พันธุ์ตัวเมียเป็นไงครับลีลาเด็ดใช่ไหมครับ นี่ซูมเข้ามาซูมเข้ามาครับ นี่ไม่ใช่แล้วครับ นี่หน้าผมครับอย่างหล่อเลย ไปดูตัวตุ่นกันดีกว่า นี่เป็นไงครับลีลาเด็ดไหมครับ จึ๊บจึ๊บกรึบอึบอึบอึบจึ๊บจึ๊บเอ้ย เอ้ยวันนี้พบกับชานมด้วยนะครับ นี่น้องชานมน้องสาวของผมเอง เป็นไงชานม นี่ตัวตุ่นกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ พร้อมมีน้องครับ ไปก่อนนะครับ